มันดูสั้นไป มันดูโป๊ไป มันดูไม่เหมาะสม เอ๊ะ ลูกจะด่าไหม พี่น้องจะด่าไหม เอ๊ะ คนเห็นแล้วแบบ เอ้ย 40 กว่ายังใส่ทรงนี้อยู่หรอ โอ้ยปวดหัว สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Madam ming อีกแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ ต่อจากนี้ก็จะแบบถ้ามีเวลาก็จะมาทำอยู่เรื่อยวันนี้จะทำเกี่ยวกับเรื่อง ทรงกางเกง เพราะว่าอะไรอายุ 40 กว่าแล้วทุกๆคนมีปัญหาเหมือนกัน ก็คือว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะเป็นเข้าวัยผู้ใหญ่แล้ว ทุกคนย่อมมีลูกแล้วบางคนย่อมมีหลานแล้วด้วยนะคะสำหรับตัวเองการใส่กางเกงขาสั้นจะพูดเรื่องกางเกงขาสั้นกางเกงขาสั้นหลายๆทรงที่พวกเราใส่แล้วเรารู้สึกเขินอาย อันนี้ส่วนตัวนะ คืออายถ้ามันจะสั้นมากหรือเป็นทรงที่ค่อนข้างรัดรูปหรือเป็นกางเกงยีนแบบสั้นจู่อะไรเงี้ย ถ้าเราไม่ได้ไปทะเลในชีวิตประจำวันเราบอกเลยว่าไม่กล้าใส่ แล้วก็อายลูกอายเต้า กลัวจะลูกจะว่าเอ้ยดูแม่เขาสิอายุ40 กว่าแล้วยังใส่อยู่ แต่วันนี้จะเอาทรงขาสั้นที่ใส่แล้วเหมาะสมแล้วก็ดูไม่น่าเกลียดแล้วก็มิกกับเสื้อได้หลายแบบอีกด้วยนะคะเป็นกางเกงทรงนี้เลยจ้าตามภาพเลยนะ เป็นกางเกงทรงเอวสูง ขาค่อนข้างจะบาน แต่ก็ไม่ได้บานจนพอง คือจะเป็นทรงที่ไม่ได้สั้นมากเกินไปนะคะ ไม่รัดรูปเกินไป เป็นผ้าที่สบายไม่ใช่ผ้ายืดรัดเข้าไปในร่องตูดเรานะคะ มันก็จะเป็นผ้าแบบทรงปล่อยๆ ไม่ว่าจะใส่เป็นเสื้อเชิ้ตไม่ว่าจะใส่เป็นเสื้อออก แนวเป็นทางการ หรือจะใส่เป็นเสื้อยืด หรือจะใส่ในวันสบายๆ หรือถ้าใส่กับเสื้อสายเดี่ยวดีๆสักตัวหนึ่งแล้วก็ทับด้วยสูทหรือว่าแจ็คเก็ต คืออันนี้การันตีเลยว่าตัวเองเนี่ยรักกางเกงทรงตัวนี้มาก ถึงแม้ว่าจะเริ่มเก่าแล้วก็ยังหาซื้อที่แบบเป็นทรงแบบถูกใจแบบนี้ไม่ได้เลยนะคะ คือเป็นทรงที่ใส่กับอะไรก็สวยทั้งหมด และถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ย40 กว่าแล้วเราไม่กล้าใส่กางเกงขาสั้นเลย ลองซื้อกางเกงทรงแบบนี้ไปหาซื้อกางเกงทรงแบบนี้ใส่ดูแล้วตัวเองก็จะรู้สึกแบบ มันไม่น่าเกลียดเหมาะสมกับวัยเอ้ยใส่ได้เหมือนกันเว้ย ลองดูค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆอีกนะคะ จะมาบอกกันนะคะ ลองไปหาซื้อดูกางเกงแบบนี้บอกเลยว่ารอดแน่นอนสำหรับวัยเรานะจ๊ะ ลูกไม่ด่าผัวไม่ว่าแก